สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวลาดลีนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ อันนี้ก็คือสถานีตำรวจภูธรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดลาดลีนะคะ มีผลไม้สารพัดเลย อันนี้จะไปกิน อันนี้จะไปกินเอ่อขนมจีนร้านดังนะคะ แต่จำชื่อแม่ค้าไม่ได้ เบรกให้มั่งก็ได้ คนเราอะวันนี้ยูทูบเบอร์เดนมาร์กเอ่อบุกถึงจังหวัดราชบุรีนะคะทุกคน
นี่เหรอ
ใช่ โน่นอ่ะ ต้นไม้โน่นอ่ะ อันนี้ก็คือไปรษณีย์นะคะ วันนี้ได้มาที่ลาดลีนะคะ ตรงโน้น โอ้ย ขนมเห็นไหมคะ ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยเกี๊ยว เป็นขนมจีนร้านดัง นั่งหงายเงิบนะคะ จะไปไหนนะ
เอา
หุ่น อันนี้โชเฟอร์นะคะ พอดีมาธนาคารก็เลยมาทำทะเบียนไอ้นี่เสียภาษีด้วยค่ะ ผลไม้ โอ้โหมะม่วง มะม่วงงามงามนี่ผลไม้ นี่นะคะขนมจีนร้านดัง เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะเสื้อผ้าเมืองไทยเฮาเป็นฮักเป็นตาฮักตะเมาะตะแมะ นี่นะคะ พี่น้อง สารกลางกรุงโน้นเคยมาเคยมานั่งนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขนมจีนร้านดัง ผักเพียบ เอาอะไร เออ นี่แหละขนมจีนร้านร้านดังที่สุดในราชบุรี
แม่จะยิ้มนะ
ไม่รู้ว่าชื่อ ชื่อ ชื่ออะไร
ไม่รับโอนนะ
ฮะ
ไม่รับโอน
โอนที่เหรอ
โอนสั่งไง
<laughs> เจ๊ติ๊ก เอาอะไรไอ้เอาอะไร
นี่ไง
นี่นะคะ
เอาไหมขันมา
มีกะทิไส้ค่ะปลาร้าค่ะ
ผัก
เอากะทิครับ
เพิ่มขาไก่มีทอดมันไข่ต้มไหมคะ คือจะเพิ่มจานทุกอย่างเลย
นี่นะคะโอ้โหน้ำยาเต็มหม้อเต็มไหเลยค่ะทุกคนน่ากินทั้งนั้นเลย
เอาแต่ลูกชิ้น
เนี่ยน้ำยากะทิน้ำยาป่า แกงป่า นี่มี แกงไตปลาโอ้โห
อันนี้เราไปนั่งที่นู่นได้เลย
เยอะมากเลย
ใช่ค่ะนั่งตรงผักเลยค่ะ
เยอะเลยนะคะนี่นี่ ร้านดังของราชบุรีเอาเอ่อน้ำยากะทิ
ค่ะเพิ่มอะไรไหมคะเครื่องเคียงไข่ลูกชิ้นทอดมันขาไก่
เลิก เพิ่มลูกชิ้น แล้วก็ตีนไก่ เพิ่มลูกชิ้นตีนไก่ <laughs> นี่นะคะน้ำยากะทิค่ะ อ่าเดี๋ยวค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน เดี๋ยวค่ะ ผักเยอะ ไอเพียบ ถ้าไม่หยิบตรงนี้นั่งโต๊ะก็ได้นะคะ
นั่งเงี้ย
นี่
ไปนั่งตรงนู้น
นั่งนี่ นั่งนี่ เพิ่งพักเพิ่นค่ะพี่น้อง บ้า มาเป็นสวนค่ะผักมาเป็นสวน มาระ ผักดองผักกาด มามามา ขอบคุณค่ะ เต็มจานนะคะทุกคน มากินกับแอดนะคะ อืม ลูกชิ้นปลา แล้วก็ติ่ง มามา ผักนี่เต็มนะคะทุกคน
ลำไยครับ
กินเส้นน้อยๆกินผักเยอะๆรู้ไหมมาที่นี่ อ่ะจริงๆ บอกกินเส้นเยอะๆกินผักน้อยๆค่ะพี่น้อง มะลาด้วยค่ะนี่ ผักมาเป็นสวน อันนี้ผักอะไรเนี่ย ผักกระแยงแม่นปะ หอมผักกระแยง <laughs> ข่อยกระเล่นเด้อค่ะพี่น้อง สีสันนะคะทุกคน สีสัน สีสัน มาเด้อ มาเด้อ มากินน้ำกันเด้อ ไข่เยอะ เดี๋ยวก็กลับไป กลับ กลับไปแล้วก็ไม่มี ไม่ได้กินอะไรแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไร ใบบัวบก ใบบัวบกมาเป็นสวนค่ะ ผักทุกอย่างมาเป็นสวนค่ะพี่น้อง ข่อย <laughs> ข่อยเป็นคนบ่มักกินผัก <laughs> อืม กินหมดไหมเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งลอกข้าวมาจานนึง อืม ใบบัวบกแซ่บค่ะพี่น้อง
นี่มันเอาโทรศัพท์ไป ทำหน่อยดีวันดี
ปรับก็ได้ไหม
ฮะ มันอยู่ที่ไหน สี่
อันนี้ร้านเจ๊ติ๊กนะคะทุกคน
แพงไหม เปลี่ยนกล้องเหรอ
เอาน้ำพริกน้ำยาปูยำปลาหนึ่งต้มขาไก่ลูกชิ้นไข่ต้ม
เปลี่ยนกล้องใช่ไหมมันหลุดลุย กล้องมันห้าร้อยใช่ไหมเหรอ แล้วแล้วทำไมข้างหน้ามันมันไม่เป็นล่ะมันเป็นข้างหลัง
ถั่วพูค่ะ
ฮะ
จะไปรู้ไหมล่ะมันต้องให้ช่างดู
ถั่วฝักยาว
เออค่ะ
โทรศัพท์มันรู้ อันนี้มันถ่ายโทรศัพท์มันถ่ายมันไม่ได้
เออข้างหน้าข้างหน้าเป็นสี ข้างหลังมันไม่เป็นสีนี่มันเป็นเพราะอะไร
มาได้ค่ะพี่น้อง
ดูที่ไหน ซันนี่เหรอมันอยู่ซันนี่เหรอ ช่างผู้หญิงผู้ชายปะ เออก็ซื้อมึงพากูไปซื้อจำร้านได้ปะล่ะ ฮะ
น้ำหมายพาแม่ไปซื้อไม่ใช่หนูพาไปซื้อนะคะ
ก็กล้องมันใช้ไม่ได้ ใครไปปิดอะไรไว้วะ ถ้าเกิดมันสีมันก็ได้ทั้งสีข้างหน้าข้างหลังเลยนี่มันไม่ได้ แปลกเลย ก็แปลกใจ อะไรจ๊ะ
มีน้ำยากะทิใต้ค่ะ
เนาะ คำใหญ่ๆครับพี่น้อง มา กินด้วยกัน
เอาปลาร้าด้วยไหม เอาปลาร้าด้วยค่ะ เอาปลาร้าไหมข้างหน้า เอาปลาไหม
เก็บตังค์ด้วยค่ะ ครับ สองจาน เริ่มแล้วนะคะ สองจานนะ ร้านของร้อยยี่สิบครับ หนูนั่งตรงนี้เลยจ้ะ
มากินน้ำกันครับพี่น้อง อืม อร่อย ของเต็มเลยค่ะ ผัก แอดลงก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
จ่ายพร้อมขนมจีนนะจ๊ะ
Thank you to everyone. ขอกินก่อนค่ะ ผัก ผักเต็มเลยนะคะทุกคน ลูกค้าเยอะมากค่ะ